มีโจทย์มานะครับเพื่อนๆถามมาว่า ผมจะใช้แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะครับ140 วัตต์นะครับกับ charger ทั่วไปธรรมดาได้ไหม นะครับผมต้องตอบแบบนี้นะครับผมว่า นะครับ charger ท่านต้องรับแรงดันได้ถึง100 โวลต์นะครับ สามารถต่อกับพวก charger PWM ทั่วไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันมีตัวปรับนะครับนี่นะครับตัวปรับนะ นี่นะครับปรับโวลต์นะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ converter นะครับผม นะไม่ยอมแพ้นะครับตัวนี้คือ เจ๊งนะครับตัวด้านบนก็คือเจ๊งนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ซ่อม แตกนะครับระเบิดเลยนะครับยังไม่ได้ซ่อมนะตัวนี้นะครับผมเนื่องจากหา วิธี สวัสดีครับผม Tanumมาอีกแล้วนะจ๊ะมาอีกแล้วนะครับผมในช่อง Tanum Channel นะครับผม วันนี้นะครับผม มาก็ไม่ให้เสียเวลากันเลยนะครับ เนาะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ทำเกี่ยวกับ ประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมเนาะ นี่นะครับผม เนาะ ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานก็ ประมาณ วันสองวันแล้วนะครับผมก็ยังใช้งานได้โอเคนะ ก็นะครับต้องดูอีกระยะยาวนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับมันจะทนทานนะครับแต่ข้อเสียของมันคือนะครับเวลามันหมดนะครับมันจะอ่อนแอมากเลยนะครับผมเนาะแล้วก็อย่าใช้จนมันหมดนะครับเนาะก็ พยายามดูแลรักษากัน เอาเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้ ทำอีกสัก 2-3 คลิปนะครับก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับหรืออยากให้ ประกอบให้ดูใหม่ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นในระบบ4เซลล์นะครับ 2P นะครับ2 parallel นะครับ4เซลล์ก็คือ1 2 3 4นะครับผมจะไม่อธิบายแล้วนะโอเคครับผมนะ มาวันนี้นะครับมาอีกแล้ว กับ Boost Buck Converter นะครับผม นะไม่ยอมแพ้นะครับตัวนี้คือ เจ๊งนะครับตัวด้านบนก็คือเจ๊งนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับที่คลิปที่แล้วนะครับ4แตกนะครับระเบิดเลยนะครับยังไม่ได้ซ่อมนะตัวนี้นะครับผมเนื่องจากหา วิธีถอดอยู่นะครับมัน ติดตัว heatsink ตัวนี้นะครับผม เนาะ ผมยังหาวิธีถอดอยู่นะครับหรือจะเป็นพวกIC พวก MOSFET น่าจะไปหมดแล้วมั้งดำปือปีเลยนะครับผมเนาะ สีตัวนี้ก็แตกนะครับผมเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Boost นะครับเนาะ boost converter นะครับตัวนี้นะครับวันนี้นะครับ สั่งมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีโจทย์มานะครับเพื่อนๆถามมาว่า ผมจะใช้แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะครับ 140 วัตต์นะครับ กับ charger ทั่วไปธรรมดาได้ไหม นะครับ ผมต้องตอบแบบนี้นะครับ ผมว่า นะครับ charger ท่านต้องรับแรงดันได้ถึง 100 โวลต์นะครับเนาะ หรือไม่ก็ตั้งแต่ 80 ถึง 100 โวลต์นะครับ รับรองนะครับชาร์จได้นะครับผมเนาะ นะครับ แต่ถ้า charger ท่านไม่ถึงนะครับ ส่วนมากก็ กี่โวลต์ล่ะนะครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า มันรองรับได้ตัวนี้มันแค่ 24 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ อันนี้ 60 แอมป์นะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ สำหรับ charger ตัว PWM ตัวนี้นะ นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่น่าจะรองรับได้นะ ตัวนี้นะครับไม่น่าจะรองรับได้นะครับ เสียบกับตัวแผงอะมอร์ฟัสนี่ไม่เลยนะครับอย่าไปเสียบนะครับผมเนาะ นะครับพอดีมีคนถามมานะว่า ผมจะต่อตรงเข้า ตัว charger ได้เลยไหมนะครับ ท่านต้องดูก่อนนะครับว่า charger ของท่านนะครับ รองรับแรงดันได้ที่เท่าไหร่นะครับเนาะ นะครับ แต่ กระแสก็ จำเป็นนะครับ มันก็ น่าจะ 10 แอมป์ 20 แอมป์ 30 แอมป์นะครับขึ้นเนาะ แต่แผงอะมอร์ฟัสนะครับแอมป์มันจะต่ำนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ตั้งแต่ 10 แอมป์ขึ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้า ท่าน charger ของท่านนะครับ มีรับแรงดันได้ตั้งแต่ 80 ถึง 100 โวลต์ขึ้นไปนะครับ เนาะ แอมป์ก็น่าจะประมาณสัก 10 แอมป์ขึ้นไปก็น่าจะได้นะครับผม เนาะวันนี้นะครับ สั่งของมาอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ สั่งตัว Step Up มานะครับ วันนี้นะครับ จะมาลองต่อกับ แผงอะมอร์ฟัสสักแผงเดียวก่อนนะครับ ผมเนาะ นะครับอยากดูนะครับเพื่อนๆอยากดูว่าต่อแผงเดียวถ้า ผมมีแผงเดียวนะครับ ผม charger ก็เป็น charger ทั่วไป PWM ทั่วไปนะครับ ผมเนาะ จะหาวิธีต่อกับแผงอะมอร์ฟัสได้อย่างไรนะครับ ผม ก็มีวิธีเดียวนะครับ ต้องหาตัว buck converter มานะครับ นี่ นะครับ มาถึงแล้วนะครับนี่นะครับ buck converter นะ นี่นะครับตัวเล็กๆเท่ากับฝ่ามือนะครับ นี่นะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะลองอ่าน คู่มือมันนะครับผมว่ามันรองรับ กระแสทั้ง Input Output ได้เท่าไหร่นะครับ Input จากแผงมาเท่าไหร่ Output ออก เท่าไหร่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขอดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับผม นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นะ นะครับต่อกันนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า buck converter นะ100 วัตต์นะครับ Input ได้ตั้งแต่ 10 ถึง 90 โวลต์ DC นะครับผมเนาะ Output นะครับ Output 2 โวลต์ถึง 60 โวลต์ DC นะครับตัวนี้นะ หมายถึงว่านะครับต่อแผงอะมอร์ฟัสเข้านะครับ เนาะแผงอะมอร์ฟัสนะครับโวลต์สูงสุดมันก็น่าจะไม่เกิน 90 นะครับเพราะว่าผมวัดทีไรก็น่าจะได้ราวๆสัก 80 กว่าโวลต์นะครับไม่เกิน 90 นะครับ อันนี้อยู่ใน range นะครับสามารถ Input เข้าได้นะครับผมเนาะ Output นะครับ Output มันก็จะ drop ลงมานะ ตั้งแต่ 2 โวลต์ถึง 60 โวลต์ DC นะครับผมเนาะ มันก็จะ drop ลงมาให้ได้เท่ากับตัว charger ที่มันรองรับนะครับ ได้นะครับผม นะเดี๋ยวผมดู charger ตัวหนึ่ง ให้ละกันนะครับวันนี้จะลองใช้กับตัวนี้แล้วกันนะ ตัวนี้แล้วกันนะครับตัวสีเขียวตัวนี้นะ นี่นะครับ Solar Charger Controller นะครับตัวนี้เป็น PWM นะ ตัวนี้นะครับผม ตัวใหม่เลยนะครับแกะมาใหม่ๆเลยนะครับผม ตัวนี้รองรับกระแสได้ เท่าไหร่อ๋อนี่ นะครับ ได้นะครับ ได้ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ 30 แอมป์นะตัวนี้นะครับผม นะ ตัวนี้รองรับแรงดันได้ที่สูงสุดที่เท่าไหร่เอ่ยก็ต้องมาดูคู่มือนะครับผม อ๋อ maximum นะครับ input voltage นะครับ 50 โวลต์นะ ตัวนี้นะครับ ได้ 50 โวลต์เลยนะครับตัวนี้มัน <coughs> เอาออกจากตัวนี้นะครับมัน ตั้งแต่2โวลต์ถึง 60 โวลต์นะครับตัวนี้รับได้ input 50 โวลต์นะครับ ผมคิดว่า ต้องลองดูนะครับต้องต่อลองดูนะครับผมไม่คิดว่ามันจะได้นะครับผม ตัวนี้ชาร์จแบตลิเธียมไอออนได้นะตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ type นะครับ B02 ลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็ B03 ลิเธียมไอออนนะครับ 3.2 ถึง 3. ถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตน่าจะเป็น B03 นะครับตั้งให้มันเป็น B03 นะมันชาร์จแบตลิเธียมไอออนได้ด้วยนะครับ ซีรีส์ตั้งแต่ 3.2 ถึง 12.8 โวลต์นะครับผมเนาะ แต่ถ้าข้างบนนี่มันสูงไปนะถ้าตั้ง B02 มันจะลิเธียมไอออนแบตเตอรี่3ซีรีส์นะครับเป็น 3.7 โวลต์ถึง 11 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตของเรามันแค่ 3.2 โวลต์นะครับก็ต้องตั้งเป็น B03 นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รับแรงดันได้สูงสุดนะครับ input ได้50โวลต์เองนะครับ ตัวนี้นะผมไม่ชัวร์ว่ามันจะ กับตัวนี้มันจะได้หรือเปล่านะเพราะว่า output ตัวนี้นะครับ output มันออก2ถึง60โวลต์นะน่าจะได้นะครับน่าจะได้นะ น่าจะได้นะเดี๋ยวจะลองต่อให้ดูนะครับผมเนาะแต่ถ้าเสียก็คือเสียเลยนะครับผม ก็ทิ้งเลยนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อกับ ตัว charger ตัวสีเขียวเมื่อกี้นี้นะครับมันรองรับ input ได้แค่50โวลต์นะครับแรงดันนะครับ ผมจะลองต่อกับตัวนี้แล้วกันนะตัวใหญ่มันน่าจะรองรับแรงดันได้ถึงเกือบ100โวลต์นะครับตัวนี้นะครับผม เนาะเดี๋ยว ผมทำคู่มือมันหายนะครับตัวนี้ นะ เดี๋ยวน่าจะรองรับแรงดันได้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะต่อกับตัวนี้ดูนะครับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงตัวนี้กันก่อนนะ พูดถึงตัว buck converter ตัวนี้ก่อนนะครับผมว่า มันใช้ทำอะไรนะครับผมเนาะ ก็มันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็แค่เป็นตัวลดแรงดันเฉยๆนะครับ ตั้งแต่ input ตั้งแต่9โวลต์ถึง90โวลต์ DC นะครับ output ก็ตั้งแต่6โวลต์ถึง6โวลต์ถึง60น่าจะ60นะครับ60โวลต์นะครับผมเนาะ เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับมันมีอะไรข้างในนะครับผมเนาะแล้วเดี๋ยวจะต่อใช้งานให้ดูนะครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ถามมาว่ามีแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับผมเนาะ ก็คืออยากจะต่อเข้ากับ charger ทั่วไปธรรมดา PWM ทั่วไปนะครับ มันสามารถทำได้นะแต่ต้องลดนะครับลดแรงดันลงมาก่อนนะครับผมเนาะแล้วถึงต่อเข้า charger อีกทีนึงนะครับ charger ของท่านก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันรับ input ได้ที่โวลต์ที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะอันนี้มันออก ก็คือ9ถึง60โวลต์ DC นะครับ9โวลต์ถึง60โวลต์ DC นะครับ ถ้าเกิด charger ของท่านนะครับรองรับโวลต์สูงสุดนะครับได้แค่50โวลต์เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าที่จะต่อได้นะครับเพราะว่ามันออก60โวลต์นะครับ ผมก็จะพยายามเอาตัวที่มันโวลต์สูงๆต่อให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนข้างในนะครับว่ามันมีอะไรนะ นี่นะครับด้านในแกะออกมาแล้วนะครับก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับผม เนาะ นี่ครับมีตัวปรับด้วยนะครับมีตัวปรับ น่าจะเป็นปรับ โวลต์หรือเปล่านะครับปรับโวลต์นะตัวนี้นะครับอ๋อมันปรับได้นะครับผม เนาะจะเอา นี่ in นะครับ in นะฝั่ง in เอานะครับเอาเราจะเอาออกเอาเท่าไหร่นะครับมันสามารถปรับได้นะปรับได้สูงสุดน่าจะประมาณสัก60โวลต์นะครับ แต่ถ้าใช้กับ ตัวทั่วไปเนี่ยนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะใช้ไม่ได้นะใช้ได้นะครับเราก็ปรับโวลต์ลงมานะครับนะเดี๋ยวต่อนะครับเมื่อกี้พอดีมันหลุดไปนะครับ นะครับ สามารถต่อกับพวก charger PWM ทั่วไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันมีตัวปรับนะครับนี่นะครับตัวปรับนะ นี่นะครับปรับโวลต์นะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูก่อนนะครับผมเนาะผมจะต่อใช้งานจริงเลยนะครับกับตัว charger ตัวสีเขียวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันปรับโวลต์ขาออกได้นะครับ output ได้นะครับ input นะครับ input ก็คือฝั่งนี้เลยนะครับ input นะครับ output ก็คือนี่เลยนะครับ output นี่นะครับสามารถปรับโวลต์ได้นะครับผมเนาะนี่นะครับอุปกรณ์ภายในนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ดูก็โอเคนะครับก็ไม่กองแกงเท่าไหร่นะผมว่าก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะต่อดูนะครับว่าแล้วก็ปรับดูนะครับว่ามันปรับได้ต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ก็ตัวนี้ก็ผมซื้อมาก็100 กว่าบาทนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่อยากจะเล่นแผงมอฟัดนะครับผมบอกก่อนนะบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าแผงมอฟัดนะครับ โวลต์มันจะสูงนะครับแอมป์มันจะต่ำนะครับผมเนาะเพราะนั้นเราต้องใช้ตัว step up นะครับหรือ buck converter ตัวนี้นะครับลดแรงดันมันลงมานะครับผมเนาะอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาต่อสักครู่ครับผม นะครับตอนนี้คือผมจะต่อผ่านแผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะ140 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะแผงเดียวนี้นะครับผม บนหลังคาบนหัวผมนี่นะครับปึ๊บต่อลงมานี่นะครับ ต่อลงมานี่ปึ๊บนี่นะครับผมเข้า <coughs> เบเกอร์หลังเต่านี่นะครับเบเกอร์หลังเต่านี่นะปึ๊บเข้านี่นะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็จะสับคันเอาลงมาฝั่งนี้นะครับเนื่องจากสายไฟมันออกฝั่งนี้นะ นี่นะครับผมนี่นะ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะวัด แรงดันให้ดูก่อนนะครับว่าแรงดันตอนนี้มันมาเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่นะครับผม14 นาฬิกาแล้วนะครับ 14:15 น.นะครับ นะบ่าย 2นะครับบ่าย 2:15นะครับผมเวลานี้แดดกำลังจ้าเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมวัดแรงดันให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมาเท่าไหร่นะ นะครับ เดี๋ยวสับกันเอาเลยนะครับ นะครับ ไฟมาแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้บวกนะครับบวกตัวนี้ลบนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ <coughs> นี่บวกนะครับ นี่บวกตัวนี้ลบ ไฟมาโอ้โห85เลยนะครับ 85.7 นะครับนี่นะครับ บวกกับลบนะครับ 85.8 นะครับ ตอนนี้คืออยู่ใน range อยู่นะครับ ตัว buck converter นะครับมันรองรับได้ตั้งแต่นะครับ8 โวลต์ถึง 90 โวลต์นะครับ อันนี้แค่ 85.9 เองนะครับเนาะ ก็สามารถรองรับได้นะครับผมรับได้นะครับเพราะว่ามันยัง เหลืออีกประมาณ 5-6 โวลต์นะครับผมเนาะ มันก็จะถึง 90 นะอันนี้มัน 85 มันต่ำกว่านะครับผมเนาะ นี่นะครับแดดเวลาบ่าย 2 โมงนะ เดี๋ยวจะต่อเข้าตัว buck converter ให้ดูนะครับผม โอเคครับผม นะครับ ตอนนี้คือผมได้ต่อตัว buck converter เข้าไปแล้วนะครับ ตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับ ผมต่อเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับคือ Input นะครับ เมื่อกี้ไฟมันมา 8 ไฟมันมาจากแผงนะ 85 85.7.8 โวลต์นี่แหละครับผมเนาะ นะครับ ผมก็ต่อเข้า Input เข้า buck converter นะ Output นะครับ ในที่นี้ผมจะจำลองจาก ต่อจากตัวมัลติมิเตอร์ก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ต่อตัว charger นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลองปรับดูก่อนนะครับ ปรับดูก่อนว่ามันปรับได้ต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่นะครับ กับตัว buck converter ตัวเล็กๆ แค่นี้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยว ทุกท่านนะครับดูที่หน้าจอนะครับ ผมอันนี้คือค่ามาจากโรงงานเลยนะ ผมเปิดมาปุ๊บ ต่อปุ๊บนะครับ ก็ขึ้น 35.42 เลยนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นโวลต์ลอยนะครับ จะเป็นโวลต์ลอยนะ โวลต์ลอยนะครับผมนี่นะครับผมคือผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะ เป็นโวลต์ลอยนะครับผมอ่ะ ตัวปรับอยู่นี่นะครับ VR ตัวปรับอยู่นี่นะครับผม หมุนตามเข็มครับ หมุนตามเข็มนะครับผม หมุนตามเข็มแสดงว่าเป็นการเพิ่มโวลต์นะครับผม ถ้าหมุนทวนเข็มนะครับ เป็นการลดโวลต์นะครับผมลดลงนะครับ ทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลดโวลต์ลงก่อนนะ โวลต์ลงต่ำสุดเลยนะครับ ว่ามันจะได้กี่โวลต์นะ นี่นะฮะ32แล้วนะครับ31แล้วนะครับ30 29นะครับ28นะครับ ดูนะครับว่าไฟมันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ ผมอันนี้คือ ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ แผงเดียวนะ แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะครับ แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียว 140 วัตต์นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะใช้แผงเดียวแล้วก็ ต่อเข้ากับ charger นะครับ charger PWM นะครับเนาะก็ต้องมีตัวนี้นะครับ ตัว buck converter ตัวนี้นะครับ เพื่อมาปรับ แรงดันลงนะครับผมเนาะถ้าเกิดต่อเข้าไปเพียวๆเลยนะครับ โวลต์มันสูงนะ อย่าต่อนะครับ เพราะว่า charger ของท่านรับได้แค่ ถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปนะจะประมาณ50 โวลต์นะครับผม เนาะ เพราะแผงอะมอร์ฟัสมัน 80 กว่าโวลต์นะครับผมอย่าไปต่อนะ เดี๋ยวไหม้นะตอนนี้นะครับ โวลต์ตกลงมาเหลือแค่ 11 โวลต์แล้ว 10 โวลต์แล้วนะครับ 9 โวลต์แล้ว โอ้โห ต่ำสุดเลยนะเนี่ย 7 6 5 4 3 2 2 โวลต์แล้ว 2 1 1 โอ้โห ต่ำสุดเลยนะครับผม เฮ้ย 1.2 1.2 โอ้โห 1.2 โวลต์เลยนะครับ โอ้โห ต่ำสุดของมันนะ 1.2 โวลต์เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ boost ต่ำสุดเลยนะ ปรับลงต่ำสุดเลยนะครับผม เนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะ boost ให้มันขึ้นสูงสุดเลยนะครับผม คลิปนี้จะจบแค่การต่อเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมใกล้จะหมดแล้ว แบตเตอรี่กล้องผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ อาจจะจบที่ การตั้งค่าเบื้องต้นก่อนนะครับอาจจะมีคลิปสอนนะครับการต่อใช้งานจริงนะครับผม เดี๋ยวผมจะ boost ขึ้นนะครับ boost ต่ำสุดเลยนะต่ำสุดได้ 1.2 นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับขึ้นดูนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วพวดเลยนะครับผม7 8 9 10อันนี้คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับใครที่อยากจะ เอาไปลดแรงดันแผงอะมอร์ฟัสนะครับแผงเดียวนะหรือไม่ก็จะต่อพวกต่อ ขนานมานะครับ 3-4 แผงมานะครับผมเนาะ ถ้าต่อขนานนะครับเราจะได้แอมเพิ่มนะครับผมเนาะ นะครับ อันนี้คือปรับขึ้นนะ38แล้ว39 39 40ได้ไหม40ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โห ได้40นะครับผม40 41 42 43มันเคว่ามันได้60โวลต์นะ47 48 49 50แล้ว52 54 55 56 56แล้ว56 60 61 62เอาเลย62แล้ว62โอ้ได้ 62.9 นะครับผม 62.9 นะครับ สูงสุดนะครับ 62.9 นะจ๊ะสูงสุดของมันเลยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับผมนะ ก็ต่ำสุดนะครับได้ โวลต์กว่าๆนะครับ 1.2 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโวลต์ต่ำสุดของมันผมปรับต่ำสุดนะอันนี้สูงสุดของมันนะครับปรับได้ 62.9 โวลต์นะครับผมนะอันนี้คือโวลต์ลอยนะครับผมเนาะกับ buck converter ตัวนี้นะครับตัวเล็กๆตัวนี้นะครับผม นะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากจะลดแรงดันจากแผงอะมอร์ฟัสนะ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ work เลยนะครับผมเนาะ ก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวดูตอน2นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมในกล้องจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาต่อใช้งานให้ดูนะครับต่อกับ ตัว charger แล้วก็ชาร์จลงแบตให้ดูนะครับผมเนาะแล้วจะคีบพวก แรงดันนะครับแล้วก็กระแสเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม